วันนี้เป็นเรื่องราวของโยธิน FA Group กับเส้นทางสู่ฝัน ทุกครั้งที่เขาขึ้นชิงแชมป์นะครับไม่เคยผิดหวังชนะทุกครั้ง จนก้าวมาสู่ความสำเร็จเป็นสุดยอด นักมวยรุ่นเฟเธอร์เวทหมายเลขหนึ่งในยุคปัจจุบันครับเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย จนเกือบท้อครับ จนเกือบเลิกฝันที่จะเป็นแชมป์เวทีมวยไทยแห่งแรกของโลกไปแล้ว แต่สุดท้ายความฝันก็เป็นจริงและสำเร็จครับก้าวขึ้นครองแชมป์เวทีราชดำเนินครั้งแรกในชีวิตครับถือว่าเป็นยอดมวยวิกแอร์ระดับตำนานที่น่าชื่นชมและยกย่องครับนี่แหละครับความยอดเยี่ยมของโยธิน FA Group
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของโยธิน FA Group กับเส้นทางสู่ฝันก้าวขึ้นครองแชมป์เวทีราชดำเนินครั้งแรกในชีวิตครับ ประสบการณ์ในการขึ้นชกมานับ 10 ปีของโยธิน FA Group ถือว่าเป็นนักชกที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ น้ำหนักยังไม่ถึง 100 ปอนด์ก็ได้ครองแชมป์มวยรอบของภาคอีสาน ณ ตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักตัวเพียงแค่ 25 กิโลกรัมเท่านั้นครับ พอเข้าสู่เมืองกรุงก็ขึ้นมาชกที่เวทีมาตรฐาน คว้าแชมป์มวยรอบ เข็มขัดแชมป์มวยไทยที่ถือว่าเป็นรายการหลักได้ถึง 7 เส้นครับ และน่าทึ่งไปมากกว่านั้นครับ ทุกครั้งที่เขาขึ้นชิงแชมป์นะครับไม่เคยผิดหวังชนะทุกครั้งคว้าแชมป์มาครองได้ทุกครั้ง แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ยอดมวยไทยที่ถูกยกย่องว่าเป็นมวยเข่าหมายหนึ่งของโลกเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ใฝ่ฝันมานานเหลือเกิน ก็คือการเป็นแชมป์เวทีราชดำเนิน ซึ่งเปรียบได้กับเข็มขัดแชมป์มวยไทยเส้นแรกของโลกครับ นับตั้งแต่การเข้ามาอยู่ในค่ายของเพชรยินดีครับ โยธินกลายเป็นดาวเด่นในรุ่น 118 ปอนด์ครับของสนามมวยเวทีราชดำเนิน เป็นนักมวยเงินแสนที่แฟนๆชื่นชอบและเฝ้าติดตามตลอด แต่กลับไม่มีโอกาสได้ชิงแชมป์เวทีสักครั้ง ทั้งที่อันดับและความสามารถเนี่ยพร้อมจะเป็นแชมป์คนใหม่ตลอดเวลา เวลานั้นเนี่ยนะครับแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทของเวทีราชดำเนิน เป็นนักมวยเอกของอีกสังกัดหนึ่งครับ อีกทั้งโยธินเองก็ถือว่าเป็นมวยแม่เหล็กที่มีการชกไม่ขาดช่วงอยู่แล้ว จึงไม่มีการเจรจาท้าชิงอย่างจริงจังกระทั่งโยธินขยับขึ้นมาชกในรุ่นพิกัด 122 และ 126 ปอนด์ แล้วก็ย้ายสังกัดมาชกในศึกส.สมหมายครับ ก็ช่างบังเอิญที่แชมเปี้ยนวิกแอร์ในเวลานั้นก็ไม่ใช่นักมวยสังกัดเดียวกัน โอกาสจึงเกิดขึ้นครับ วันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา โยธิน FA Group เดินมาถึงฝั่งฝันที่ตั้งใจเอาไว้ครับ เมื่อชนะคะแนนชายล่าพอหลักบุญเจ้าของตำแหน่งแชมป์จอมฝีมือไปอย่างสนุกดุเดือด กลายเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทคนใหม่ของเวทีราชดำเนิน และต่อไปนี้คือเรื่องราวของนักมวยผู้ใช้พรแสวงหมั่นฝึกซ้อมเพิ่มเติมศาสตร์และศิลป์มวยไทยอยู่ตลอดเวลา จนก้าวมาสู่ความสำเร็จเป็นสุดยอด นักมวยรุ่นเฟเธอร์เวทหมายเลขหนึ่งในยุคปัจจุบันครับโยธินเหมุไทยครับหรือว่าเจ้าเท่เกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2535 ที่ตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นบุตรของนายบุญกรและนางหนูเจนเหมุไทยครับเป็นลูกคนโตครับและมีน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าวิษณุสแกทองรีสอร์ทซึ่งปัจจุบันแขวนนวมไปแล้วคุณพ่อบุญกรของเขาเนี่ยเป็นนักมวยเก่าครับแน่นอนครับก็อยากจะส่งเสริมผลักดันให้ลูกชายทั้งสองคนเนี่ยขึ้นชกมวยจึงจับลูกนะหัดมวยตั้งแต่อายุ7ขวบฝึกอยู่ตรงนั้นครับประมาณ2เดือนจึงได้โอกาสขึ้นชกครั้งแรกในชื่อว่าลูกเท่ศักดิ์อำนวยครับน้ำหนักตอนนั้นเนี่ยประมาณ20กิโลกรัมเท่านั้นครับแล้วก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนธนูเพชรสิงห์นวในกำหนด3ยกได้ค่าตัวมา200บาทจากนั้นก็ลุยมาอีก17ไฟท์ครับคุณพ่อก็พาย้ายมาอยู่ในค่ายของส.สำรวยนำโชคที่อำเภอสว่างดินแดนครับจังหวัดสกลนครพร้อมกับเปลี่ยนชื่อมาเป็นลูกเท่ส.สำรวยนำโชคจนได้ครองแชมป์มวยรอบช้างชนช้างน้ำหนัก25กิโลกรัมต่อมาครับค่ายส.สำรวยนำโชคก็ปิดตัวลงครับคราวนี้ก็ต้องย้ายกันต่อครับมาอยู่ที่ค่ายสแกทองรีสอร์ทแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโยธินส.สมรักพอได้โอกาสเข้ามาชกในเมืองกรุงครับจึงใช้ชื่อว่าโยธินสแกทองรีสอร์ทแข่งขันมวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่1แล้วทำได้สำเร็จเลยครับคว้าแชมป์มาครองด้วยการชนะคะแนนน้องโอสิทธิ์ซออึ่งในรอบชิงชนะเลิศกลายเป็นแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตคนแรกของประเทศไทยช่วงแรกๆครับตอนที่เข้ามาต่อยในเมืองกรุงโยธินถือว่าเป็นมวยฝีมือนะครับเนื่องจากผ่านการชกมาน้อยจึงชกด้วยความระมัดระวังแต่พอย้ายมาอยู่ในค่าย FA Group ซึ่งอยู่ใกล้กับสนามมวยช่องเจ็ดสีโดยมีคุณสุรพลประสิทธิ์พันธ์และบุญธรรมเรืองยวีเป็นเจ้าของ โดยเฉพาะคุณบุญธรรมเนี่ยแหละครับหรือว่าเรียมบ่อปลาบุญชูนะครับในฐานะหัวหน้าคณะซึ่งทางโยธินนั้นรักและเคารพอย่างมากเรียกว่าคุณพ่อเรียมครับและก็คุณพ่อเรียมเนี่ยแหละครับที่เห็นว่ามวยฝีมืออย่างเขาเนี่ยโอกาสจะประสบความสำเร็จยากครับพอยุคสมัยนี้ครับปัจจุบันเนี่ยนักมวยแต่ละคนเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงหากต้องเดินเครื่องแบบเกมปะทะแล้วก็ตกเป็นรองแน่คุณพ่อเรียมจึงเสริมตรงนี้ให้ครับเติมความแข็งแกร่งด้วยการให้โยธินนั้นซ้อมปล้ำเข่าครับเพื่อเพิ่มพละกำลังควบคู่ไปกับการวิ่งการเล่นเวทเสริมสร้างกล้ามเนื้อณตอนนั้นครับอีกหนึ่งความโชคดีก็คือมีเพชรบุญชู FA Group นักมวยรุ่นพี่ที่อยู่ในค่ายเดียวกันเนี่ยกำลังโด่งดังมีชื่อเสียงเลยครับทางโยธินก็เลยมองเพชรบุญชูเนี่ยเป็นแบบอย่างจดจำการฝึกซ้อมของรุ่นพี่มาปรับใช้กับตัวเองจนกลายเป็นมวยเข่าที่แฟนมวยยอมรับแต่ละวันก็ฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงมากครับโยธินฝึกไล่แขนกับคู่ปล้ำตัวใหญ่ๆปล้ำตีกับกระสอบทรายอีกกว่า600ครั้งต่อวันซ้อมเตะถีบกระสอบอีกวันละ10กว่านาทีครับเพื่อให้ขามีกำลังซึ่งทำให้ตัวเขานั้นพัฒนาขึ้นอย่างมากครับจนถูกยกย่องว่าเป็นมวยเข่าที่ไม่เหมือนมวยเข่าทั่วไปซึ่งตามปกติเนี่ยก็จะเน้นปล้ำลัดวงในเป็นหลักแต่มวยเข่าอย่างโยธินครับใช้จังหวะฝีมือเดินหาจังหวะเข้าทำและใช้แขนทั้งสองข้างไล่หาเหลี่ยมตีหรือว่ากดแทงอย่างแม่นยำนอกจากสร้างความยากลำบากให้กับคู่ต่อสู้แล้วยังสร้างความสนุกความบันเทิงครับสไตล์การชกเป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยจนหลายคนกล่าวชมว่าเขาเป็นมวยเข่าที่ดูไม่เบื่อครับและเป็นมวยเข่าที่น่าศึกษาคนหนึ่งโยธินได้ขึ้นชื่อว่าถูกโฉลกอย่างมากครับกับแชมป์มวยรอบนอกจากจะคว้าแชมป์มวยรอบช้างชนช้างต่อน้ำหนัก25กิโลกรัมตั้งแต่ยังต่อยอยู่เวทีภูธรนะครับหลังจากนั้นเข้าเมืองกรุงมา ก็คว้าแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่ 1 ในพิกัด 113 ปอนด์ และล่าสุดได้รับเชิญเข้าแข่งขันมวยรอบเงินล้าน rws ราชดำเนิน World Series ซีซั่น1ครับ ในพิกัด 126 ปอนด์ โยธินก็โชว์ฟอร์มไร้พ่ายครับ ชนะคู่ต่อสู้ 3 คนติดในรอบแรก กระทั่งคว้าแชมป์ด้วยการย้ำแค้นชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนในรอบชิงชนะเลิศ นอกจากนั้นครับเขายังคว้าแชมป์แบนตัมเวทสภามวยไทยโลก แชมป์แบนตัมเวท True for You แชมป์เฟเธอร์เวทประเทศไทย 2 สมัย และแชมป์อินเตอร์รุ่นเฟเธอร์เวท wbc มวยไทย กระทั่งปัจจุบันนะครับมาถึงการคว้าแชมป์เฟเธอร์เวทเวทีมวยราชดำเนิน ด้วยการชนะชายล่าพอหลักบุญ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งยอดมวยไทยในเวลานั้นเลยครับทำให้โยธินกลายเป็นนักมวยไทยที่ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งขึ้นชิงแชมป์เข็มขัดเส้นหลักเนี่ยนะฮะไม่เคยแพ้แม้แต่ครั้งเดียว โดยเฉพาะเข็มขัดแชมป์เส้นล่าสุดครับที่เจ้าตัวนั้นปรารถนาอย่างมาก เนื่องจากโยธินเป็นถึงแชมป์ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์และเป็นนักมวยเอกของสนามมวยเวทีราชดำเนิน จึงควรถูกจารึกชื่อว่าเป็นแชมป์เวทีมวยไทยอันดับหนึ่งสักครั้งให้มันสมศักดิ์ศรีสมฐานะครับแต่ว่าเส้นทางการก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าบัลลังก์วิกแอร์ราชดำเนินเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายรอโอกาสอย่างยาวนานนับ10 ปีจนเกือบท้อครับจนเกือบเลิกฝันที่จะเป็นแชมป์เวทีมวยไทยแห่งแรกของโลกไปแล้วแต่สุดท้ายความฝันก็เป็นจริงได้สำเร็จครับด้วยความพยายามนั่นแหละครับด้วยความมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาซ้อมขึ้นเวทีและสร้างผลงานให้มันดีที่สุดจนคว้าชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่ากระทั่งครองแชมป์ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์พิกัด 126 ปอนด์แล้วใช้เข็มขัดแชมป์ระดับโลกเส้นนี้แหละครับต่อยอดความสำเร็จก้าวขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเวทีราชดำเนินในที่สุดวันนี้โยธิน FA Group ได้ชื่อว่าเป็นยอดมวยของเวทีราชดำเนินอย่างเต็มภาคภูมิครับมีครบทั้งฝีไม้ลายมือโดยเฉพาะเพลงเข่าที่ฉกาจฉกรรจ์จนนักชกในพิกัดเดียวกันเนี่ยต้องยอมศิโรราบรวมถึงมีเข็มขัดดับเบิลแชมป์เวทีราชดำเนินการันตีความสามารถด้วยครับทั้งแชมป์เวทีราชดำเนินและแชมป์ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ถือว่าเป็นยอดมวยวิกแอร์ระดับตำนานที่น่าชื่นชมและยกย่องครับนี่แหละครับความยอดเยี่ยมของโยธิน FA Group แฟนมวยไทยใครที่เป็น FC ของโยธินนะครับลองเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมยอดมวยเข่าคนนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของ Main Stand Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks ได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ